สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ มูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ กับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา ดิฉันอาจารย์ธัญมนท์สุริยศักดิ์ผู้ดำเนินรายการ วันนี้จะมาสนทนากับท่านผู้ชมเรื่องส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปดูดวงดาวว่าจะมีวิถีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันเรามาฟังกิจกรรมของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก่อนค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติจะมีการพิธีบูชานพเคราะห์และไหว้ครูโหราศาสตร์ จัดขึ้นตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ หอประชุมกรมการรักษาดินแดงสวนเจ้าเชษฐ์ แขวงราชวัง กรุงเทพมหานครเวลาที่จัดก็ แปดนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ กิจกรรมที่สอง สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้นำนักพยากรณ์จากสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ไปร่วมพยากรณ์งาน Magical Star Secret ตั้งแต่วันที่สิบ อ่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านผู้ชมผู้ฟังมีโอกาสได้แวะเวียนไปก็ไปรับการทำนายดวงชะตาต้อนรับปีใหม่นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง งานนี้จัดขึ้นที่ปั๊ม พี ที ค่ะ ถนนบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด นะคะ ศาลายา เวลาที่จัดก็ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันนะคะ นักพยากรณ์ก็จะมีหลายสาขาด้วยกันมียิปซีเลขเจ็ดตัวลายมือและโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งงานนี้อาจารย์ธัญมนก็ได้ไปร่วมพยากรณ์ด้วยนะคะ หากอยากพบเจอกันก็สามารถไปดูได้นะคะ ที่ปั๊ม พี ที บรมชนนี เจ็ดสิบแปด ค่ะ นี้เราก็จะมาดูดาวค่ะ ว่าในวันปีใหม่นี้นะคะ วันที่หนึ่งมกราเนี่ยเป็นวันสำคัญนะคะ สำหรับชนเราที่อยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติก็แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นปีใหม่ของสากล ตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้มีดวงดาวที่ร้อยเรียงกันสวยงามมากนะคะ อาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในวันปีใหม่นี้ที่เรามีจิตใจมาระลึกถึงกันร่วมกันก็จะมีพลังงานพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ดาวองค์แรกค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ที่ราศีธนูค่ะ ได้ตำแหน่ง เขาเรียกว่าเทวีโชค ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ดาวอาทิตย์หมายถึงเกียรติยศและก็ชื่อเสียงค่ะ ส่วนดาวพระจันทร์ พระจันทร์แปลว่าการช่วยเหลือดูแล take care เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ พระจันทร์ก็สถิตที่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งมหาอุดนะ ได้ตำแหน่งดีมากเลย แล้วก็พระจันทร์ก็ยังเสวยฤกษ์ที่ดีด้วยนะคะ พระจันทร์เสวยฤกษ์ อ่า พระจันทร์เสวยฤกษ์ภูมิปาโลฤกษ์ค่ะ ถือว่าดีนะคะ ส่วนดาวพระอังคารค่ะ ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าอุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ย ดาวอังคารแปลว่าเป็นดาวกำลัง กำลังกาย กำลังใจของพวกเราก็กำลังจะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ส่วนดาวพระพุธก็โคจรอยู่ในราศีธนูเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งประ เพราะนั้นการคิดการพูดคุยอะไรกันก็ให้ย่อหย่อนลดกันคนละครึ่งนะคะ เขาเรียกว่าการสนทนาปราศัยก็จะสำลิดผลค่ะ ส่วนดาวพฤหัสบดีก็โคจรถอยหลังมาจากราศีกรกฎค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งประนั่นเอง เพราะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงสติปัญญานะคะ ก็ได้ตำแหน่งประก็แปลว่าลดกันคนละครึ่ง หรือว่าเจอกันครึ่งทางนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์หมายถึงการเงินการคลังการตลาด เศรษฐศาสตร์ของโลกนะคะ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ได้ตำแหน่งมหาจักร ถือว่าดีทีเดียวก็เป็นนิมิตหมายนะคะ ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปเศรษฐกิจของโลกก็จะดีขึ้นค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์ก็ยังครองตำแหน่งเกษตรอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์ตอนนี้ท่านก็ยังเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์อยู่ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าความอุตสาหะแล้วก็อดทนนะคะ เมื่อเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกนะคะ เราก็ต้องอุตสาหะตามความหมายดาวเสาร์ และเราก็จะพ้นผ่านความทุกข์ยากลำบากไปด้วยกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็เริ่มแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ และดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูนี่ก็เป็นเรื่องของโลกเช่นเดียวกัน เมื่อดาวโลกโคจรได้ตำแหน่งที่ดี ได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะคะ และยังเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์ด้วย พระราหูท่านเพิ่งจะมาเสวยฤกษ์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ก็เป็นนิมิตหมายว่าให้เราพวกอยู่ในโลกนะคะ เราก็จะมีสถานะที่กินดีอยู่ดียิ่งขึ้นนะคะ และมีดาวพระเกตค่ะ ถือว่าดาวพระเกตเป็นดาวที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ โคจรอยู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าวรโคตนวาง ซึ่งความหมายดาวพระเกตแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในเมือง อ่า ในบ้านในเมืองของเราด้วย เพราะนั้นในวโรกาสนี้นะคะ ถ้าวันปีใหม่พวกเรามีโอกาสก็ได้ไปขอพรนะคะ จากวัดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประเทศไทยที่อาจารย์มองเห็นก็จะมีอยู่หลายวัดด้วยกันนะคะ เช่นวัดพระแก้วนะคะ อยู่ในพระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมืองนะคะ วัดอรุณ วัดละคัง วัดประยุรวงศาวาสนะคะ แล้วก็มีอีกหลายวัดค่ะที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็ให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็จะให้พรเช่นเดียวกันนะคะ และยังมีดาวมฤตยูอีกหนึ่งองค์ค่ะ ตอนนี้ดาวพระมฤตยู ท่านก็โคจรกำลังมนอยู่นะคะ มนอยู่ก็แปลว่าอยู่นิ่งๆนั่นแหละ แต่ก็เสวยฤกษ์ภูมิปาโลแล้วนะคะ ความหมายมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวฟุก ดาวกระทันหันที่จะเกิดขึ้น ถ้าดาวมฤตยูนี้ท่านเสวยฤกษ์ดีก็ส่งผลดีนะคะ เพราะนั้นให้พวกเรามีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจสมัครสมานสามัคคีกันช่วยเหลือกันค่ะ และอาจารย์ผูกดวงนะคะที่เป็นมงคลยิ่งนักนะคะสำหรับวันที่หนึ่งมกราคมนี้ไว้เวลาที่เวลา สิบสองนาฬิกานะคะ เป็นนิมิตหมายที่ดีก็ประมาณเที่ยงวันนะคะ ทานข้าวปลาอาหารให้เรียบร้อยแล้วเราก็สละเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ไปไหว้พระขอพร ก็จะเกิดมงคลแก่ท่านทุกคนนะคะ ทีนี้เราก็จะไปฟังการทำนายทายทักดวงชะตาสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ อาจารย์ก็จะมาทำนายให้กับทุกราศีนะคะว่าหลังปีใหม่นี้ดวงชะตาจะเป็นไปในทางทิศใดกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์ด้วยนะคะ ที่ราศีมังกรก็ฟังคำทำนายนี้นะคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เดือนนี้นะคะ ดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูดาวพระเคราะห์องค์แรกค่ะ ดาวพระเคราะห์องค์แรกก็เป็นดาวประจำตัวของท่านนั่นเองนะคะ ได้แก่ดาวเสาร์ ซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์ก็โคจรปกติแล้วนะคะ โคจรไปอยู่ในภพการเงิน ได้ตำแหน่งเกษตร ก็แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เงินแน่นอนนะคะ แต่การได้ของดาวประจำตัวของท่านเนี่ยเสวยฤกษ์เพชฌฆาตอยู่นะคะ ความหมายเพชฌฆาตเนี่ยก็คือ หนึ่ง ได้ยากนะคะ สอง จะต้องใช้คำว่ากลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยอาจจะไปเจรจาครั้งหนึ่งแล้วไม่สำลิดผลนะคะ ก็ไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้คนที่มีลัคนาราศีมังกรหรือท่านที่เป็นชาวราศีมังกรอดทนหน่อยนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วจะสำเร็จค่ะ ส่วนดาวใหญ่ค่ะ ดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านราศีมังกรนะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวพระราหูเนี่ยท่านได้ตำแหน่งเกษตร แล้วก็เสวยฤกษ์ดีด้วยค่ะ เขาเรียกว่าเทวี เทวีฤกษ์ ก็แปลว่าไปหาเงินก็ได้เงินแน่นอนค่ะ แล้วได้เยอะด้วย เพราะว่าพระราหูนี่ได้มาตรฐานเกษตรนะคะ เขาก็ถือว่าได้เป็นล้านๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีดาวพระเคราะห์ใหญ่ค่ะ ดาวพระเคราะห์ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของอ่าของคนทั้งทั้งโลกเลยค่ะ ดาวพฤหัสบดีแปลว่าเงินก้อนใหญ่ แต่เป็นเดือนอ่าเป็นเรื่องของคำว่าสหัชชะ สังคมที่ท่านอยู่ด้วยนะคะ สังคมแปลว่าญาติพี่น้องด้วยค่ะ ก็โคจรมาอยู่ในภพปุตตะ ก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากสังคมนะคะ ดาวสังคมของท่านได้ตำแหน่งประ แล้วก็ช่วงมกรากุมภานี้ยังเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์อยู่นะคะ ก็แปลว่าสังคมที่ท่านไปอยู่เนี่ยก็ช่วยเหลือกันได้คนละครึ่งนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของเหตุผล หรือข้อแม้นะคะ เรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะคะ คนละครึ่งทางนะคะ เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งประนะคะ เขาเรียกว่าครึ่งครึ่งเนาะ เราไม่เอาใครมากใครน้อยค่ะ ก็จะสำลิดผลไปเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนดาวพระเกตค่ะ อยู่ในภพพันธุของท่านนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้ เราก็ถือว่าได้สักการะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ท่านจะสักการะเป็นสิ่งไหนนะคะ จะเป็นผลหมากรากไม้ การไหว้เฉยๆก็ได้ จุดธูปเทียนนะคะ บอกเทวดาฟ้าดินที่ปกปักรักษาอยู่ในบ้านอาคารที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ จงมาอวยชัยให้พรข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีอายุวัฒนะนะคะ เพราะว่าดาวพระเกศท่านเสวยวรโคตรนวางค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะคะ ก็เป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งค่ะ อันนี้ก็ถือว่าแล้วก็ยังมีดาวเล็กดาวน้อยนะคะ ดาวเล็กดาวน้อยก็จะเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวทั้งสี่องค์นะคะ มาหาท่านเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป ดาวพระอังคารมาก็เป็นเรื่องคำว่า ลาภะและเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วย อันนี้สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่าโชคดีมาก เขาถือว่าบ้านของท่านบริษัทของท่านนะคะ เจ้าเรือนลาภะก็แปลว่าลาภผลรายได้มาหาท่าน ได้ตำแหน่งถึงมหาอุด ก็ทายได้ว่าชาวราศีมังกรท่านจะได้โชคลาภใหญ่ จะเป็นธุรกิจหรืองานของท่านด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็สำคัญดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเรื่องของการเงินเลยทีเดียว มาจากเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยค่ะ มาถึงตัวท่านได้ตำแหน่งเทวีโชค ดาวพระศุกร์แปลว่าการเงินค่ะ เมื่อเงินมาหานะคะ ท่านก็จะได้เงินแบบเทวีโชคเนี่ย ชาวบ้านเขาเรียกว่าได้เงินแบบสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรน ก็แปลว่าการต่อสู้ดิ้นรนการทำงานของท่านเนี่ยไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยขนาดไหนก็สำฤทธิ์ผลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำนายสำหรับชาวราศีมังกรและท่านลัคนาราศีมังกรนะคะ ต่อไปเราไปรับฟังท่านที่เป็นชาวราศีกุมหรือท่านที่มีลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมก็คือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ก็จะสถิตที่ราศีกุม ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยแปลว่าท่านเกิดมาเพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วแต่ว่าดาวอาทิตย์ของท่านจะเสวยฤกษ์อะไรนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมดอยู่สามฤกษ์ค่ะ ถ้าท่านเกิดต้นราศีนะคะ ท่านดาวอาทิตย์ของท่านก็จะเสวยเทสาตรีแห่งฤกษ์แปลว่าท่านเกิดมาเพื่อคนอื่น แล้วก็เป็นคนคิดอย่างไรก็ได้นะคะ สำหรับช่วงกลางราศีดาวอาทิตย์ของท่านก็จะเสวยเทวีฤกษ์ อันนี้เขาเรียกว่าท่านเป็นประเนาะเกิดมาเพื่อส่วนรวม แต่ท่านก็จะมีวิถีชีวิตที่กินดีอยู่ดี และก็ความประพฤติของท่านก็จะเป็นคนสุภาพแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ส่วนปลายราศีค่ะ ปลายราศีก็ประมาณวันที่สิบมีนาคมถึงวันที่สิบห้ามีนาคม ดาวอาทิตย์ของท่านชาวราศีกุมจะอยู่ตรงนี้เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ อันนี้เป็นวิถีชีวิตที่ชาวราศีกุมต้องต่อสู้นะคะ ถือว่าเหน็ดเหนื่อยกว่าทุกช่วงที่กล่าวมานะคะ และท่านใดก็ตามที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วสถิตราศีกุมก็มาฟังคำทำนายนี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูดาวพระเคราะห์องค์แรกเนาะ เป็นดาวประจำตัวของท่านเองนั่นแหละก็คือได้แก่พระราหูค่ะ ดาวพระราหูหกเดือนตั้งแต่พระราหูกลับมาบ้านนี้นะคะ เสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์มาตลอดเลยหกเดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยแปลว่า <coughs> ต้องสู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ แต่ณวันนี้ค่ะ ดาวประจำตัวของท่านนี้ได้เสวยฤกษ์เทวีฤกษ์แล้วนะคะ เทวีฤกษ์ก็แปลว่าคิดหวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรและเสวยเทวีฤกษ์นั่นเองนะคะ ส่วนดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์ที่มาทับลัคเนี่ย ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเนาะ วินาศแปลว่าภัยที่ไม่รู้ตัวเหตุการณ์ที่ ที่คาดไม่ถึงนะคะ ทำนายสองเรื่องค่ะ ถ้าดาวเสาร์มาทับลัค ได้ตำแหน่งกาลกินีนะคะ ทีนี้จะทราบได้อย่างไรว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ยท่านต้องไปตรวจดวงชะตาก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนก็ขอเชิญแวะมาตรวจได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ก็จะมีนักพยากรณ์นะคะ ไว้ให้ท่านได้ปรึกษาหลายท่านด้วยกันนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้ก่อนก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ถึง สอง นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อให้ท่านนะคะ อยากทราบว่าดาวเสาร์เนี่ยที่มาทับลัคน์เป็นกาลกินีไหม ถ้าดาวเสาร์เป็นกาลกินีทับลัคน์เนี่ยทางโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นเคราะห์ค่ะที่ท่านที่ลัคนาราศีกุมเนี่ยจะได้พบนะคะ ก็จะได้หาวิธีที่บรรเทาเคราะห์กรรมให้ท่านนะคะ ส่วนที่ดาวเสาร์ไม่ได้เป็นกาลกินีนะคะสำหรับชาวราศีกุมเขาเรียกว่า ดาวเสาร์มาได้ตำแหน่งณระเอกเกณฑ์ ซึ่งดาวเสาร์ก็มาจากคำว่าวินาศ ก็คำทำนายก็จะต่างกันไปนะคะว่าท่านมีโอกาสจะได้บ้านได้ที่ดินได้ตึก แบบไม่คิดฝันอย่างนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะดาวเสาร์อ่ะท่านยังเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์อยู่ ก็แปลว่าต้องต่อสู้กันหน่อยมีอุปสรรคนิดหน่อยที่จะต้องแก้ไขหรือตกลงกันนะคะ ส่วนการแก้ไขก็จะสำฤทธิ์ผลเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไป ดาวเสาร์ก็จะไม่เสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์แล้ว ก็แปลว่าคนราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ ได้เงินตรงนี้ก็คือได้เงินจากดาวเสาร์อะค่ะ เช่นคำว่าได้เงินไปซื้อบ้านซื้อที่ดิน หรือได้เงินจากการขายบ้านขายที่ดินก็เป็นได้นะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมนะคะ ไปสถิตที่ราศีภพปุตตะเนาะ ปุตตะก็แปลว่าคนราศีกุมมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ จากงานที่ทำนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งประนะคะ รายได้ที่ได้ใหม่นี้ไม่ได้เป็นของท่านคนเดียวค่ะ ก็จะต้องมีแบ่งเนาะ ถ้าเป็นภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกหารสองนะคะ ก็ยังดีค่ะ ถือว่าเป็นการริเริ่มที่ดี หรือเป็นการฝึกหัดไปในตัวก็ได้นะคะ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ก็คือมีข้อแม้ มีความยากต้องศึกษาเหตุและผลของการที่จะได้เงินนะคะ พอหลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็จะโคจรปกตินะคะ แล้วก็มีดาวพระเกตค่ะ อยู่ในภพสังคมของท่าน อันนี้สำหรับชาวราศีกุมนี่พิเศษสุดเลยว่าในสังคมของท่านเนี่ยจะมีคนต่างชาติมาหาท่านเยอะแยะเลย แล้วก็ดาวพระเกตนี้ค่ะ เสวยวรโคตนวางนะคะ ความหมายวรโคตนวางเนี่ย อาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังว่าถ้าดาวเกตเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ เป็นสังคมของคนชั้นสูงที่ท่านจะมีโอกาสได้เข้าไปนะคะ พอดาวพระเกตท่านเสวยวรโคตรนวางเนี่ยเหมือนสังคมตรงนี้เขารอท่านอยู่ หรือท่านมีโอกาสที่จะได้เข้าในสังคมของคนชั้นสูง หรือว่าสังคมของคนต่างชาติก็ได้นะคะ และมีดาวใหญ่อีกหนึ่งองค์นะคะ ก็คือดาวพระมฤตยูค่ะ ที่อยู่ในภพบ้านของท่าน อันนี้ก็อาจจะเป็นมีเรื่องเหตุการณ์ดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับบริษัทของท่าน เพราะว่าพระมฤตยูนี้ท่านเสวยฤกษ์ดีค่ะ เป็นภูมิปาโลฤกษ์แล้วนะคะ ทางโหราศาสตร์เขาถือว่าเป็นฤกษ์บูรณะฤกษ์ ซึ่งความหมายภพพันธุอะค่ะ ก็จะไปอยู่ตรงข้ามกับภพกัมมะด้วยนะคะ ส่งผลถึงงานที่ท่านทำนี้ก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ต่อว่าดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่นะคะ โคจรช้าๆ ก็จะเป็นเรื่องว่าคนราศีกุมก็ต้องค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ตามความหมายดาวมฤตยูนะคะ และช่วงปีใหม่นี้ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ มีดาวมาอยู่ภพวินาศของท่านเยอะเลยค่ะ มีดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนปัตตนิองค์หนึ่งนะคะ ทายว่าท่านจะมีลูกค้านะคะ ลูกค้าคู่สัญญาของท่านก็จะมาอยู่ในภพวินาศไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าท่านจะได้เซ็นสัญญาได้ร่วมหุ้นได้ลงทุนนะคะ และทำให้ท่านได้เงินค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์แปลว่าเงินนะคะ ไปอยู่ในภพวินาศด้วย พอภพภพวินาศนี้มีดาวพระศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์นะคะ ไปอยู่ก็แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะได้เงินแบบไม่คิดฝันเยอะเลยค่ะ เขาเรียกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่กับดาวพระอังคารคู่มิตรเนาะ คู่มิตรก็ดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งมหาอุดเป็นคู่มิตรแต่อยู่ในภพวินาศ คำทำนายก็เลยบอกว่าไม่คิดไม่ฝันว่าชาวราศีกุมจะได้เงินมหาศาลเลยทีเดียวอย่างนี้เนาะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งที่ดี ดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมเป็นอย่างยิ่งค่ะ นี้ต่อมาเรามาฟังการทำนายของชาวราศีมีนบ้างนะคะ ชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ เขาเรียกว่าเป็นชาวราศีมีนดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่ง อุจจาวิราชค่ะ ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งเป็นเบอร์หนึ่งหรือมหาอุดนะคะ หรือท่านใดเกิดเวลาใดก็ตาม ผูกดวงชะตาแล้วลัคนาสถิตที่ราศีมีน ก็ฟังคำทำนายนี้นะคะว่าวันที่ สิบห้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูดาวประจำตัวของชาวราศีมีน หรือท่านที่ลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวประจำตัวของท่านได้แก่ดาวพฤหัสบดีค่ะ ย้ายถอยหลังมานะคะ จากราศีกรกฎเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม มาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งประนะคะ แต่ประตรงนี้ฟื้นสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ก็บอกว่าในช่วง ในช่วงตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านต้องไปทำงานเพื่อส่วนรวมนี้เนาะ เขาเรียกเพื่อส่วนรวม แล้วก็ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ด้วย ก็แปลว่าต้องไป ต้องไปแบบปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดาวฤกษ์เขาบังคับว่าเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ แต่พอเป็นเพชฌฆาตฤกษ์แล้วเนี่ย ดาว ดาวประจำตัวของท่านตรงนี้เขาเรียกว่าราศีมีนเป็นราศีประเภทอัมพุ ถ้าดาวพฤหัสบดีเป็นสี่เนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ หนึ่งเรื่องละ สอง ได้องค์เกณฑ์ของราศีอัมพุจุงแจ้งสี่สถาน พุธศุกร์ชีววานสองสร้อยนะคะ แปลว่าท่านไปไหนก็ตามท่านจะได้รับการเคารพแบบปทุมเกณฑ์นะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดี เขาเคารพท่านตรงไหนก็คือท่านเป็นคนที่มีความรู้ แล้วก็รู้จริงนะคะ รู้จริงด้วยเพราะว่าดาวเป็นปฐมเกณฑ์นะคะ ท่านก็เลยต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเขานะคะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับ แต่ในเมื่อเหนื่อยแล้วเป็นประโยชน์ก็ให้ท่านยินดีเนาะ เพราะว่าเป็นปฐมเกณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่าได้บุญได้กุศลไปด้วย เพราะนั้นอะไรที่ช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลืออะไรที่ทำได้เราก็ทำนะคะ อันนี้จะเป็นคติสำหรับชาวราศีมีนดาวประจำตัวของท่านค่ะ ส่วนดาวพระเคราะห์ใหญ่อีกสององค์ค่ะ ก็คือดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูนะคะ มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าดาวบาปเคราะห์ไปอยู่ในภพวินาศ อ่า เอาดาวราหูก่อนเนาะ ดาวราหูไปอยู่ในภพวินาศก็แปลว่าดาวราหูไปกัดกินภพวินาศ เวลาทายเนี่ยเราก็จะทายว่าชาวราศีมีนมีโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้มีตำแหน่งใหญ่ เพราะราหูได้ตำแหน่งตรงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ เกษตรบดีและเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์ด้วย เทวีฤกษ์ก็แปลว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เขาเรียกว่าจะให้ท่านไปไปเป็นที่ปรึกษากับองค์กรขนาดใหญ่เลยนะคะ ทีนี้การไปครั้งนี้ท่านไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ หรือไม่ได้ไปผู้เดียว ท่านมีดาวเสาร์ไปด้วย เขาเรียกว่าคู่มหามิตรนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะไปอยู่วินาศ ก็แปลว่าท่านมีโอกาสเนี่ยไปดูแลทรัพย์สินน่ะ ทรัพย์สินนี่ใหญ่มากเลย ถ้า ถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเหมือนท่านเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนาะ เขาจะให้ท่านไปเฝ้าทรัพย์สินขององค์กร หรือของตัวท่านเองก็ได้นะคะ แล้วท่านอยากปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์ท่านจะเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็คือต้องไปต้องทำแบบนี้นะคะ แต่เมื่อทำแล้วเนี่ยจะส่งผลดีแบบให้ยาวไปอีก สามสิบ ปีเลย เขาเรียกว่าทุกข์เหนื่อยหนัก แต่ส่งผลยาวให้อีก สามสิบ ปีต่อไปในวันข้างหน้า และเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปดาวพระเสาร์เจ้าเรือนลาภะก็จะมาทับลัคนาท่าน อันนี้ก็ให้ทายดีกับไม่ดีนะคะ ถ้าดีคือดาวเสาร์ต้องไม่เป็นกาลกินีนะคะ ถ้าอ่าอันนี้คือดี แต่ถ้าหากว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีทับลัคนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม อันนี้เขาเรียกว่าให้โทษ ท่านจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ดาวเสาร์แปลว่าทุกข์เนาะ มีเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจโศกเศร้าเสียใจเกิดขึ้น ก็หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ ที่ดาวเสาร์เนี่ยท่านจะให้โทษถ้าหากว่าเป็นกาลีนะคะ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมไปแล้ว ดาวเสาร์ท่านก็จะเสวย ราชาฤกษ์แล้ว ก็แปลว่าท่านก็จะมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น แม้ว่าดาวเสาร์จะต้องรับภาระหนักก็ตามนะคะ แต่มันก็เป็นโอกาสที่ว่าเป็นลาภผลกับตนเองด้วย แล้วก็เป็นลาภผลต่อองค์กรด้วยนะคะ จะหนักจะเหนื่อยแต่สู้แล้วสำเร็จนะคะ ส่วนดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะองค์หนึ่ง เป็นเจ้าเรือนสหัชชะองค์หนึ่ง แล้วก็มีดาวอังคารนะคะ เป็นเจ้าเรือนการเงินกับเจ้าเรือนสุภะ สององค์เนี้ยมาลอยอยู่ในภพลาภะ ช่วงเดือน สิบห้า มกราถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีมีนนี้มีดาวอยู่ในภพลาภเยอะเลย มีดาวอาทิตย์เนาะมาจากเจ้าเรือนอริ ก็แปลว่าท่านแก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะคะ มีดาวพระพุธค่ะ พระพุธแปลว่าการติดต่อสื่อสารประสานงานของท่าน เป็นดาวเจ้าเรือนลูกค้า คนที่มาติดต่อด้วยค่ะ มาอยู่ภพลาภะก็แปลว่าจะมีคนมามาติดต่อท่านนะคะ แล้วเจรจาแล้วก็สำฤทธิ์ผลแบบไม่คิดฝันเลย เพราะว่าดาวพุธอยู่ลาภะเนาะ เหมือนเราคุยไปแล้วเนี่ยสำฤทธิ์ผลนะคะ ส่วนดาวพระอังคารค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งมหาอุด อยู่ในภพลาภะ อันนี้ทายว่าดาวเงินของท่านเนี่ยจะเป็นของท่านเองก็ได้ ได้ตำแหน่งมหาอุดลาภะ ก็แปลว่าท่านได้เงินเยอะๆ หรือว่าเป็นองค์เงินขององค์กรก็ได้ เพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุด แล้วก็เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย มาลอยอยู่ในภพลาภะ ก็แปลว่าท่านมีเว เขาเรียกว่ามีหน้าที่นะคะ ไปดูแลเงินจำนวนใหญ่มากเลย หรือจะเป็นเงินของแผ่นดินก็ได้นะคะ ถ้าถ้าท่านรับราชการนะคะ เป็นลาภะเนี่ยถือว่าโชคดีมากที่เรามีโอกาสได้ดูแลทรัพย์สินขององค์กรนะคะ ก็หนักเหนื่อยนะคะ แต่ก็สำเร็จค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็ยังไงอาจารย์ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติด้วยนะคะ แล้วก็ติชมได้ค่ะในใน YouTube เนาะ มีปัญหาอะไรดียังไงพวกเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุงนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ธัญมนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ